กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับผม ในยามดึกๆนะครับผมขณะนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอตากฟ้านะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอตากฟ้านี่ขึ้นกับจังหวัดนครสวรรค์ก็จริงนะแต่ว่าห่างจากโอ้โหตัวนครสวรรค์นี่มากเลยนะฮะอยู่เขตนี้ติดแทบจะเป็นลพบุรีเลยนะครับเหมือนคนละจังหวัดเลยนะฮะตากฟ้าตาคีนี่โอ้โห เหมือนคนละจังหวัดจริงๆนะครับ เอฟ ซี มาเส้นสายเอเชียนี่กว่าจะถึง กว่าจะถึงผ่านนครสวรรค์มาแล้วกว่าจะถึงตากฟ้าตาคีต้องผ่านหลายจังหวัดผ่านชัยนาทผ่านอุทัยโอ้โหนะฮะมาจากพิจิตรนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้นะครับเขาก็เริ่มมีวางแผนกันแล้วนะครับผมก็พอได้เดินซื้อนะครับผมแล้วก็นัดซื้อกับพรรคพวกกันด้วยนะครับผมปกตินะฮะแผงพระนี่เขาก็จะเริ่มวางกันแล้วนะตั้งแต่วันศุกร์นะครับวันนี้ก็น่าจะมีเรียกว่าร้อยกว่าแผงเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะชุดนี้ก็มีทั้งเก่าใหม่ปนกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะมีของเก่าที่เคยลงนะครับแค่สองรายการคือหลวงปู่สุขนะครับหลวงปู่สุของนี้นะกับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ยพิมพ์นิยมมือพิมพ์นิยมเอเนี่ยครับผมติดรางวัลนะครับเดี๋ยวอ่ะดูกันก่อนก็แล้วกันนะครับผมอันนี้จากถามกันมาเยอะเมื่อคืนหมดนะครับเมื่อคืนหกรายการหมดนะครับอ่านี่อันนี้เป็นพิมพ์นิยม A นะครับนิยม A นะครับผมนี่ฮะจะเห็นเหมือนตาพระอินทร์ลางๆนิดเดียวนะครับผมไม่ค่อยติดมากนะครับเนี่ยพิมพ์นิยม A นะครับผมติดรางวัลที่สองนะครับที่มหางานมหกรรมงานประกวดที่จังหวัดตากโรงเรียนพดุงปัญญานะครับผมนี่ฮะตรงนี้นะครับผมติดรางวัลนะครับเคยลงแล้วหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้ฮะก็อย่างว่านะฮะเปิดแรงนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็เอามาลดราคานะครับเปิดราคาที่ซื้อขายกันได้ง่ายๆนะครับผมนี่ครับก็เขาจะเหมือนกับเกือบๆจะเป็นพิมพ์นิยมเล็กแล้วนะครับอย่างนี้นะเกือบๆจะเป็นพิมพ์นิยมเล็กแล้วนะแต่ก็เป็นแบบทันยุคบางคลานนั่นแหละครับ เอฟ ซี นะครับตรงนี้โลหะสนิมขุมธรรมชาตินะเนี่ยครับผมเป็นพิมพ์ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับผม นะครับผมติดที่สองนะครับเนี่ยตะไบหยาบๆเลยนะครับผม ใต้ฐานนะดูสนิมขุมนะ ก็ทักเข้ามาได้นะครับใครที่พลาดหลวงพ่อเงินนะครับใครที่พลาดหลวงพ่อเงินนะครับผม มีมาวันนี้นะครับผมรูปหล่อนะฮะพิมพ์นิยมเอนะครับผม ติดที่สองนะฮะ อ๋อไม่ต้องใส่นะฮะ เอากล่องมาเดี๋ยวก็แทงตา เอฟ ซี นะครับผมอีกหนึ่งองค์นะครับหลวงปู่สุขนี่ ของที่เคยลงแล้วนะครับผม นี่ครับเนื้อจะเรียกว่าสำริดก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับผม ถ้าเป็นโลหะทองผสมก็แบบเก่าเก็บมากๆนะครับ อันนี้คือถ้าราคาถูกๆกับไปนานแล้วนะครับหลวงพ่อเนื้อหาแบบนี้นะครับหลวงปู่สุขพิมพ์ตัดชิดนะครับผมเนี่ย แต่คือผมเปิดค่อนข้างเรียกว่าแรงนะครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็เดี๋ยว โหลดราคาลงมานะครับให้ซื้อขายกันได้แบบ นะตามที่ใจฉันปรารถนาเลยนะเคยต่อไว้เท่าไหร่นะครับผม นะ เนี่ยนะครับ คลาสสิกมากๆเลยนะครับผม หา ตังไปหมุนซื้อของใหม่นะครับสินี่ ที่สองเหมือนกันนะครับผมจากงานจังหวัดตากนะครับโรงเรียนพดุงปัญญานะครับผมจะใส่แล้ว <laughs> ถัดมามาดูตะกรุดนะครับอันนี้ไม่รู้ตะกรุดอะไรนะแต่ทอง ลงทองเก่ามากนะครับผม ไม่ใช่โลหะนะ จะเป็นพวกหนังเสืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมเก่ามากๆเลยนะครับผมเนี่ย ดูรักดูทองแบบ นะ เหมือนทองแบบพระรัตนะเลยนะครับตีนะ ตะกรุดนะครับผม ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะไม่ไม่ไม่ ไม่กล้าการันตีว่าเป็นอะไรนะครับผม แต่น่าอาจจะเป็นหนังอะไรสักอย่างนะครับ เอฟ ซี ซื้อมาก็แหมราคาใช้ได้เลยนะครับเห็นความเก่าของทองนะครับ เอฟ ซี ไหนๆก็ดูตะกรุดแล้วไปดูตะกรุดนี้กันบ้างนะครับนี่นัดซื้อเข้ามานานแล้วนะครับเขาอยู่ ตาคลีนะครับตากฟ้าตาคลีเนี่ยนะครับผมนี่ นะครับเซียนลูกทุ่งนะนี่เรียกว่าเป็นมนต์เสน่ห์ของของเซียนพระลูกทุ่งเลยนะ มนต์เสน่ห์ของเซียนพระลูกทุ่งเลยนี่ตะกรุดหนักบึ้งเลยนะครับผม นี่ฮะ ก็ตามตำราก็หนีไม่พ้นหรอกครับต้องสายพิจิตรอยู่แล้วนะฮะ ก็ต้องตีลงหลวงพ่อโพหรอครับผมเนี่ยฮะคนบอกโอ้โหนะฮะ จะทันเหรอจะทันยุคหลวงพ่อโพเหรอดูไม่เก่าเลยนะฮะดูไม่เก่าดูไม่อะไรนะฮะ ก็ต้องดูสภาพตามความเป็นจริงนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ใช้นะคือตะกรุดหลวงพ่อโพเนี่ย เขาแบบ ใหญ่มากอะจะมาคล้องใช้มาอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่ ผมว่านะเก็บใส่บ้านใส่เรือนไว้เป็นสิริมงคลอะไรอย่างงี้ ยังจะนั่นกว่านะครับผมบางทีเราดูไหมฮะ เคยเห็น รูปหล่อหรือว่าสี่เหลี่ยมตะกั่วเนื้อตะกั่วของ หลวงหลวงพ่อเดิมอ่ะ โอ้วิ่งเลยสวยวิ่งประหลอดบ้งเลยนะฮะ อย่างนั้นเราคือมันก็ต้องมีวิธีการดูนะครับมีวิธีการดูนะครับว่าเอออย่างนี้แท้นะฮะพิมพ์แท้นะฮะแล้วสภาพความเก่าเนี่ยก็ต้องมาพิจารณากันนะเอ๊ะอย่างนี้จะถึงไหมสภาพเจออะไรมาบ้างนะฮะอย่างนี้ถ้าเขาไม่ไม่ใช้เลยนะ เนี่ยโหหนักมากนะถ้าใช้ก็ นะ หนักมากนะฮะ เครื่องรางก็อย่างที่บอกแล้วฮะขายก็ จบเลยนะเอากันแค่รักแค่ชอบทุกอย่างนั่นแหละครับนะทุกอย่างที่ผมนำมาให้ รีวิวมาให้ท่านชมเนี่ยคือผมขออนุญาตขายจบเลยนะครับผมไม่ว่าจะติดรางวัลไม่ติดรางวัลนะครับผมเนี่ย นะครับอันนี้ก็ตีเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพนะครับวังหมาเน่า นะครับ ข้างในเป็นทองทองแดงนะแกนทองแดงนะแล้วก็มีตะกั่วนะครับผม ไม่ได้นานแล้วนะแบบนี้นะครับผม นี่ จี๊ดเลยนะฮะเนี่ยรัดแบบนี่ เนี่ยเนี่ย มันจี๊ดเลยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ สมบูรณ์ไม่ต่างกับเนี่ยตะกั่วกับ นั่นแหละ ครับ คือมั่นใจเป็นสายพิจิตรแน่นะครับนะ ไม่พ่อโพก็พ่อเงินนะครับจริงๆขนาดเนี่ย คือพ่อโพแน่นอนนะลักษณะอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนลักเขาเรียกว่าตำราเนี่ยอาจจะเอ็นเอียงไปทางหลวงพ่อเงินได้นะครับการมีสอดไส้แบบนี้นะครับผมนะ ตีพ่อโพนะ แต่เขาเก็บไว้ดีนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะก็ต้องเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนนะฮะ เราอยากจะขายแล้วก็อยากขายแพงด้วยนะฮะ <laughs> นะครับผม นี่นะฮะ ถัดมานะครับมาดู อ่ะ นี่ก่อนเลยนะครับจอบเล็กนะครับผมนี่ แบ่งน้องชายท่านหนึ่งมานะครับผมโอ้โหนะ เขาจะมาส่งประกวดนี่แหละนะเขาจะฝากส่งประกวดนะฮะแต่ผมไม่เอาส่งแล้วผม เหนื่อย <laughs> ท้อแท้แล้วนะครับ เอฟ ซี นะเพราะว่าพระส่งประกวดนะบางที่ว่าผมซื้อเนี่ยถ้าช่วงหลังถ้าผมเบาบางนี่ บอกตรงว่าช่วงหลังผมซื้อมาแล้วก็มันติดมือไง เอฟ ซี นะครับติดมือแล้วก็ขายขาดทุนไปหลายรายการเลยนะครับก็เริ่มเข็ดแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับเนี่ย จอบเล็กนะครับเนี่ยมีเม็ดแร่ด้วยนะแข้งตรงนะครับ เอฟ ซี นะ แข้งตรง จะพอเพลาเลยนะเรื่องการซื้อใครราคาใครซื้อได้ก็ซื้อไม่ใครไม่ขายก็ไม่เล้าหรือแล้วผมนะ ไป เราไปนั่นเขาเนี่ย มันก็ต้องฟิตซื้ออะนะครับ ต้องฟิตซื้อ จอบเล็กนะครับผม ยิ่งเราฟิตยิ่งเล่นตัวนะ <laughs> เอ้ยขอบ่นนิดนึงนะ <laughs> ยิ่งฟิตยิ่งเล่นตัวนะเขามาส่งติดรางวัลอะไรกันเนี่ยนะ นะครับผม แต่ผมไม่มีกำไรผมขายเลยนะครับบางท่านอาจจะว่าเอ้ยซื้อมาถูกนะครับถ้าเป็นของผมเองเนี่ยผมอาจจะซื้อถูกนะครับ ตรงนั่นแหละแต่ถ้าเป็นของเจ้าอื่นเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าใครก็อยากขายผ้าของตัวเองแพงนะครับ เอฟ ซี ครับ ถัดมานะครับมาดูพระกิ่งเนื้อสำริดนะครับผมนี่ซื้อได้ในงานนะครับแบ่งอาจารย์ม่อนมาเลยนะครับเนี่ยสำริดนะสำริดแน่นปึ๊กเลยนะครับผม ใต้ฐานก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นก้นถ้วยนะแล้วมีจานแบบ เก่าเก็บ เอฟ ซี นะฮะเนี่ยมีคราบไข่แบบเป็นผิวหิ้งเก่าเก็บมากนะครับ เนี่ย กิ่งนี่คือไม่ถนัดเลยนะครับไม่รู้จักเลยนะครับผม นี่นะฮะ สำริดเนื้อเนื้อเน้นเน้นแน่นๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะ สำริดเนื้อเน้นเน้นเลยนะครับไม่รู้ที่นะฮะซื้อได้ในงานตากฟ้าวันนี้นะครับผม เนี่ยดูความหิ้งเก่าเก็บนะตามซอกนะครับผม เนื้อสำริดแน่นๆจริงๆนะหนีไม่พ้นเลยนะครับผม <laughs> ถัดไปนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ฮะมาถิ่นนครสวรรค์นะครับผมอันนี้ชาวบ้านเลยนะครับผมเนี่ย สามรายการนี้ชาวบ้านเลยมนต์เสน่ห์แห่งท้องถิ่นตากฟ้านครสวรรค์เลยนะคนไปรุมกันเพียบเลยนะเป็นเซียนชาวบ้านนะฮะซึ่งเขาไม่ได้ไปไหนนะรอแบบ ท้องถิ่นมีงานมีอะไรเขาก็ออกมากันนะครับเนี่ยโลหะนะเกล็ดกระดี่เขาบอกได้เมื่อก่อนเขาใช้อยู่เลยนะองค์นี้นะครับผมหลวงพ่อเดิม วัดหนองหลวงนะครับพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะ ผมมานครสวรรค์หลายๆครั้งนี่ผมยังไม่รู้เลยหนองหลวงอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> ยังไม่เคยนั่นเลยนะครับนี่ ครับ หลวงพ่อเดิมหนองเนื้อโลหะทองผสมนะครับผม มีพายเงินไหมนะครับองค์นี้นะฮะ ไม่เห็นนะครับผมผมก็พยายามมองนะฮะ ปกติเขาจะต้องมีพายเงินนะครับ แต่ไม่มีพายเงินก็มีนะครับผมเขาเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ พิมพ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูงนะครับ ถ้าฐานต่ำเนี่ยน่าจะแบบตะไบแต่งฐานในชิดเข้าไปนะ สภาพใช้เลยนะครับผมเนี่ย อุ้ย โทษนะครับพ่อครับ ถัดมานะครับผมนี่ อย่างกับเนื้อสำริดเลย เหรียญ วัดธรรมมูลนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับผม เหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับผม ห่วงก็หล่อในตัวเลยนะครับเนี่ย ก็ไม่รู้เขามีออกมาพิมพ์ไหนอะไรยังไงปีไหนบ้างนะครับผมนี่ ครับ เนื้อหาผิวพรรณอย่างกับสำริดเลยนะครับเหมือนสำริดเลยนะฮะ เหมือนกับลงกรุอะไรมาด้วยนะครับผม ซึ่งบางอย่างเนี่ย เราก็ไม่รู้นะตอบ มากไม่ได้นะครับว่า ออกตอนไหนอะไรยังไงนะครับผม เนื้อยังกับสำริดเลยนะแต่ว่ามาดูนี่ปุ๊บเนี่ยเขาเป็นโลหะทองผสมนะครับ เอฟ ซี นะ งามคมชัดลึกนะครับผม ผิวหิ้งเก่าเก็บอีกแล้วครับท่านนะครับผม ถัดไปนะครับผม เป็นเหรียญนะฮะ หลวง พ่อจงนะหลวงพ่อจงนะครับผมที่ระลึกนะครับผม ปีสองสี่แปดห้านะครับหลวงพ่อจงนะครับผมเป็นเหรียญ ปั๊ม ขอบเลื่อยนะเนี่ย ขอบเลื่อยนะวันนี้แฟนมาแท้เหรียญนี้ต้องไม่พลาดเลยนะครับผม ขอบเลื่อยนะครับผมเนี่ย ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะห่วงเชื่อมนะครับ เอฟ ซี นะห่วงแบนๆอย่างนี้เลยนะครับผม ห่วงแบนๆอย่างนี้เลยนะครับ มีวงเดือนด้วยนะข้างหลังคมชัดลึกมากเลยนะครับผม พลิ้วเลยมีเส้นขนมงขนแมววงเดือนด้านหลังนะครับ เอฟ ซี นะ เก่าปึ๊กนะเหรียญนี้นะครับ ชักมึนๆง่วงๆนะสินะ ครบยังครับเนี่ย ครบหรือยังผมให้ดูหมดแล้วยังครับ เอฟ ซี นะฮะผิดพลาดตกหล่นขออภัยนะครับผมนะฮะ พรุ่งนี้ไม่มีคลิปนะครับ เอฟ ซี ขออนุญาตหยุดหนึ่งวันนะครับก็เลยเอานี่มาทิ้งทวนนะครับ เอฟ ซี นะก็ไม่เคยกักไว้นะทีเด็ดเลยนะฮะได้วันนี้นัดซื้อเขาอะไรเขาก็เอามาในวันนี้เลยนะครับอย่างที่บอกมีของที่เคยลงไปให้ชมแล้วนะฮะแล้วคนมาต่อกันเยอะแยะไม่ดูนะก็มีแค่สองรายการคือหลวงปู่สุของค์นี้กับพิมพ์นิยมองค์นี้นะพิมพ์นิยมเอมันเป็นของได้มาใหม่หมดเลยนะครับผม ก็มาใหม่หมดเลยนะฮะ ประมาณนี้เนาะ เอฟ ซี นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ หรือว่า ลิงก์นะ add ลิงก์มาดีที่สุดนะฮะใต้คลิปที่ผมลงไว้นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ